สวัสดีค่ะ กุ๊กกิ๊กนะคะ ตอนนี้กิ๊กอยู่ที่ เพอร์โซน่า Clinic ค่ะ ตอนนี้กิ๊กก็มีปัญหาเกี่ยวกับความหมองคล้ำของใบหน้านะคะ แล้วก็เกี่ยวกับรอยสิว เพราะว่ารอยสิวเนี่ยทำให้กิ๊กไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ขี้เกียจแต่งหน้า เลยทำให้เห็นรอยสิวชัดเจนมากยิ่งขึ้น กิ๊กก็เลยมาปรึกษาปัญหากับคุณหมอบิวค่ะ กิ๊กก็ได้คำปรึกษาจากคุณหมอบิวแล้วนะคะ คุณหมอแนะนำให้ทำเครื่องเลเซอร์ Q Switch ค่ะ ซึ่งเครื่องเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าทำให้รอยสิวดูจางลง แล้วก็รอยหมองคล้ำจากแดดดีขึ้นด้วยค่ะ